สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบแปด นั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของภูมิใจมรดกโลกนะคะ จะเป็นหนังสือภาษาพาทีนั่นเองเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ หน้าที่ สามสิบแปด ต่อจากหน้าที่ สามสิบเจ็ด อี พี ที่แล้วเลยนั่นเอง เราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เขาถามอะไรเราบ้าง ข้อแรกข้อที่ห้าใช่ไหมใช่ข้อที่ห้านะคะเขาถามเราว่า ถ้านักเรียนเป็นคณะกรรมการคัดเลือกมรดกโลก นักเรียนจะมีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไร ก็คือถ้าสมมุติเราได้คัดเลือกมรดกโลกนะคะมรดกของโลกเลย เราจะมีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรอ่ะเกณฑ์แรกเราอาจจะใช้เป็น คุณค่าแล้วก็ความสำคัญของมรดกนั้นๆได้ไหมคะได้เนาะถ้าเขาแบบว่ามีคุณค่าทางด้านวัฒนธรรมทางด้านธรรมชาติ หรือว่ามีความสำคัญต่อประเทศนั้นๆ เขาก็จะอาจจะได้รับการคัดเลือกขึ้นมาใช่ไหมคะ ต่อมานะคะข้อที่สองก็อาจจะตอบว่าใช้ช่วงอายุที่เกิดขึ้นนะคะของมรดกโลกนั้นๆเนาะมรดกชิ้นนั้นนะคะตั้งแต่อดีตเลยตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดขึ้นเลยจนถึงปัจจุบันนะคะว่าเขามีช่วงเวลาที่ยาวนานขนาดไหนนะคะ และข้อที่สามนะคะอีกเกณฑ์หนึ่งก็อาจจะใช้คำว่าปริมาณนะคะเราจะใช้ปริมาณอย่างเช่นจำนวนหรือว่าขนาดใช่ไหมคะมีจำนวนเยอะไหมมีจำนวนน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะมีขนาดที่ใหญ่หรือเล็กแบบนี้นะคะมีป่าสมมุติมีป่าใช่ไหมคะเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเนาะมีป่าอยู่อันนึงมีขนาดที่เล็กมากอันนี้น่าจะเข้าเกณฑ์ไหมก็ไม่นะคะถ้าจะเป็นมรดกก็ควรที่จะมีขนาดที่ใหญ่นั่นเองเนาะต่อมานะคะข้อที่หก เขาให้เราอ่านตารางกำหนดการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยและสุโขทัยนะคะแล้วก็ให้เราเลือกสถานที่ที่สนใจอยากชมมากที่สุดสองแห่งพร้อมทั้งบอกเหตุผลเนาะเขาก็จะให้มานะคะสองแห่งอันแรกแล้วก็อันที่สองเราจะไปอ่านตารางกำหนดการเยี่ยมชมกันได้ที่ไหนที่หนังสือภาษาพาทีนะคะหน้าที่ห้าสิบแปดนั่นเองเราก็ไปเปิดดูเนาะว่าศรีสัชนาลัยอยากไปไหนสุโขทัยอยากไปที่ไหนนะคะอ่ะอันนี้พี่ก็เลือกมาแล้วอันแรกที่พี่อยากไปนะคะก็คือเตาทุเรียงบ้านป่ายางนะคะแล้วก็บ้านเกาะน้อยเพราะว่าเขาเป็นแหล่งผลิตภัณฑ์ เป็นแหล่งผลิตภาชนะดินเผานะคะแล้วก็เครื่องสังคโลกนั่นเอง ต่อมาอันที่สองนะคะที่ที่อยากไปอันที่สองพี่ก็จะเลือกมาเป็นวัดศรีชุมเนาะเพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่นะคะซึ่งมีนามว่าพระอัจนะนั่นเองนะคะโดยที่วัดศรีชุมนี้นะคะเขาก็มีตำนานด้วยนะคะว่าเป็นพระพุทธรูปที่สามารถพูดได้นั่นเอง โอเคค่ะ เราจะมาทวนคำตอบกันอีกรอบเนาะ อันแรกนะคะ สถานที่แรกคือเตาทุเรียงนะคะ เรียงงอรอเอียงงอเรียงนั่นแหละนะคะ บ้านป่ายางและบ้านเกาะน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งผลิตภาชนะดินเผาและเครื่องสังคโลกนั่นเอง ต่อมาสถานที่ที่สองนะคะ คือวัดศรีชุม เพราะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่นามว่าพระอาจนะ ซึ่งมีตำนานว่าเป็นพระพุทธรูปพูดได้นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ เขาถามว่าในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ต้องการที่จะอนุรักษ์มรดกโลกของไทยไว้ นักเรียนจะมีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยดูแลรักษามรดกโลกนี้ไว้ให้คงอยู่สืบไปในอนาคตนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวิธีการของเรานะคะอ่ะอันแรกเลยนะคะ ก็คือจะ ช่วยดูแลรักษาความสะอาดเนาะ การที่จะอยู่ได้นานๆก็ควรจะมีความสะอาดนะคะ ไม่มีเศษขยงเศษขยะ เวลาไปเยี่ยมชมอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ทิ้งขยะไว้เนาะ อ่ะช่วยดูแลรักษาความสะอาด เมื่อไปเยี่ยมชมบางคนก็ไม่ได้ไปทุกวันใช่ไหมคะ เมื่อไปเยี่ยมชมก็ทำหน้าที่ให้ดีด้วยการที่ไม่ทิ้งขยะลงบนโบราณสถานหรือว่าทิ้งใส่โบราณวัตถุนั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่สองก็คือการที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมเขาก็จะมีกฎให้เราได้ปฏิบัติตามใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อที่สองเนี่ยก็คือเราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ ปฏิบัติตาม กฎ กฎระเบียบ ในการเข้าชมอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ต้องเคร่งครัดด้วย เพราะว่าถ้าปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างก็ไม่มีค่าอะไรนะคะ เราจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลย เขาบอกให้เราทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะ ต่อมา ข้อที่สามข้อสุดท้ายเราก็ จะเข้าไปพอเราเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไม่ทำลายนะคะ หรือว่าสร้างความเสียหายต่อโบราณสถานหรือโบราณวัตถุหรือว่าอาจจะเป็นอุทยานแห่งชาติต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายนี้นะคะ ที่บอกว่าไม่สร้างความเสียหายหรือว่าทำลายนะคะ ก็รวมไปถึงโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วก็อุทยานแห่งชาติด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติก็คือป่าเขานั่นแหละนะคะ ที่เราไปเที่ยวเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตกกันนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ทั้งข้อห้า ข้อหก และข้อเจ็ดนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้หน้าที่สามสิบแปดเนาะใครยังไม่ดูหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ ก็กลับไปดูได้เลยนะคะ และสำหรับ อี พี ต่อไปนั้นจะเป็นหน้าที่เท่าไหร่ ก็กดติดตามหรือ subscribe ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย